เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมอาจจะใช้ trick ของผมเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าผมก็จะอิงจาก headphone ของผมเอง เพราะว่าเราก็จะมี reference จากศิลปินฮิปฮอปที่เราชอบเนี่ยแล้วก็ฟังจากหูฟังที่เราคิดว่าเราคุ้นชินกับมันมากที่สุดแล้ว เราทำความรู้จักกับหูฟังเราแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบในในเสียงเนี้ย แล้วเราก็เอานั้นเป็น reference ในการทำ sound ให้มันใกล้เคียงมากที่สุดอะเดี๋ยวลองดูครับว่าที่พี่ edit ใน plugin ของ เอส คิว ไฟว์ เนี่ยที่พี่ใช้อยู่ประจำเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะใช้ทุกฟังก์ชันเลยว่าใช้คอมเพรสเซอร์ตัวไหน เวลาเอา multiband ไปใช้กับไม่เอา multiband ใช้หรือ in กับ out อะไรเงี้ย มันไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ทุกอย่างต้อง ลองแต่ว่าต้อง มี reference main theme เลยต้องมี reference ไว้ฟังว่าเออเราชอบอย่างนี้สไตล์นี้ ขอให้สนุกครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะชอบกันไหม ลองดูครับ โอเค ตอนนี้ลองมาที่หน้าบอร์ดนะครับ แล้วก็ลองดูว่า พี่จะทำอะไรยังไงบ้าง ลองดูนะครับ ตอนแรกเราปกติอยู่แล้วก็เช็ค Input ของ Channel ก็เรื่องปกติก็คือเช็คไปที่ ศูนย์ ดี บี อยู่แล้ว อี คิว Channel ก็ อย่างที่บอกครับคือ flat flat channel ปกติ แล้วก็ low pass filter ก็ไม่ได้ใช้ก็ออกไปเลย in out นี่ก็ออกไปเลยครับ ในตัว Channel ของ ดี เจ ส่วนมากแล้ว พี่จะใส่ plug in อะไร จะใช้เป็น สิบหก ที เป็น เจ บี แอล รุ่นเก่า ซึ่ง ก็เช็ค Input ดูว่าเป็นไงครับ แล้วก็ ตั้งค่า Ratio ดูครับ ปกติแล้วทีนี้ เวลามัน Impact ขึ้นไปเยอะๆ ก็ลอง ให้คอมมันทำงานเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ เพิ่มความหนาของมันด้วยอะไร เพราะว่าในตัวของ เอส คิว ไฟว์ มันจะมีเป็น preset จากโรงงานอยู่แล้วมาหนึ่งอัน คือเป็น Tube Stage พี่จะใช้เป็น Warm นะครับ Warm Pentode นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไง
You know I like nasty girl. I need you to dance. I need you to strip. I need
จะเห็นเลยว่า เราก็ยังศูนย์ ดี บี อยู่แต่ว่าความหนาความนวลของมันเพิ่มมากขึ้น เพราะเราใส่ Tube Stage เข้าไป เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ระหว่าง on กับ off มันต่างกันยังไง อันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวพอใส่ ต่างกันอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมว่ามันมีความอุ่นความนวลมากกว่าเดิม
Bangkok invaders. Invaders. Now.
ตอนนี้พอเราได้ฟังก์ชันนี้แล้วเท่ากับสอง step แล้ว ใส่ทั้ง Compressor Channel ด้วย ใส่ทั้ง Tube Stage ที่ Channel ด้วย เราจะเพิ่มมวลมันอีก โดยการใช้ อันนี้ส่วนตัวพี่พี่ใช้ไปที่ Main แอล อาร์ ครับ ภาค Output ของ Main แอล อาร์ พี่ก็ใส่เป็น Peak Limiter อันนี้ส่วนตัวพี่ไม่ได้ใช้มาแต่เราจะให้ฟังดูว่าเราใช้กับไม่ใช้มันเป็นยังไง มันจะเหมือนกับว่าเราเพิ่ม color ของดนตรีให้มันรู้สึกว่ามันเหมือนมีขยับฟังก์ชันว่าให้มันใกล้เข้ามาหาตัวเรา หรือว่าพอเราไม่ใช้มันจะรู้สึกว่าเสียงมันขยับออกไป แต่พอเราใช้ปั๊บมันเสียงมันขยับเข้ามาหาตัวเรา ทั้งๆที่ภาค output มันยังเป็นปกติอยู่ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ได้
Agents mad cause I'm flagrant.
in นะครับ
Tap myself and the phone in the basement. My team supreme, stay clean.
อ่าพออันนี้ยังไม่ in แต่อันนี้ in แล้ว
That you see at all events bent. Gats in holsters, girls on shoulders, Playboy. I told ya, me and Mike to me lose too much, I lose too much.
แล้วเราก็ไปที่ input มันนะครับ ลองดูว่ามันจะเป็นยัง ไง
Step on stage, the girls boo too much. I guess it's cause you run with lame dudes too much. Me lose my touch, never that. If I did, ain't no problem to get the gap where the true players at. Throw your rollies in the sky.
เราจะเห็นเลยว่ามันขยับเข้ามาใกล้หาเรามากขึ้น แต่ว่าภาค output มันก็ยังปกติยังเลเวลอยู่ที่ศูนย์ ดี บี ปกติ แต่ว่าเสียงมันเข้ามาใกล้เรามากขึ้น มันชัดมากขึ้น เราใส่ไปทั้งหมดกี่ฟังก์ชันแล้ว พอจำได้ไหม เราใส่ไปสามฟังก์ชันแล้วใน Channel มันสองฟังก์ชันแล้วถูกป่ะ ใส่ที่ พี เอ ไปอีกหนึ่งฟังก์ชันเป็นสามฟังก์ชันแล้ว ตอนนี้เรายังไม่พอใจ เรายังมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะไปต่อได้ ถ้าเกิดเราฟังจาก System Main System เราฟังแล้วดูว่ามันน่าจะไปต่อได้อีก ในตัว เอส คิว มันมี Multi Band ด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะลองดูว่า Multi Band มันจะไปต่อได้อีกหรือเปล่า มันจะเพิ่มอะไรให้เราอีก พี่เข้าไปที่ Multi Band นะครับ อันนี้ Multi Band มัน bypass อยู่ แต่ อี คิว เนี่ย อี คิว ของภาค Multi Band พี่เอา reference จากหูพี่เนี่ยเป็นเกณฑ์ว่าพี่ชอบโทนลักษณะสไตล์เนี้ย พี่ก็เลยแต่ง Multi Band ไปในโทนที่พี่ชอบ แต่ตอนนี้มัน bypass อยู่ เสียงมันเป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้พี่จะเอา Multi Band เข้าไปใส่ดูว่าเสียงที่เราพอใจในระดับหนึ่งที่เราทำไปแล้ว แต่ว่าเอา multiband เข้าไปใส่อีก มันจะเป็นยังไง
And if you don't know, now you know.
ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ แต่ลองใส่ดูครับ
Uh.
นี่คือใส่ นี่ไม่นี่ไม่ใส่ ทั้งที่เราพอใจแล้วในระดับหนึ่ง แต่ว่าพอใส่เข้าไปอีก มันเพิ่มมวลขึ้นมาอีก เราก็เลือกย่านได้เลยว่าเราจะเอาย่านไหนให้มันแบบที่เราชอบ ผมเอาง่ายๆนะ ไม่ต้องไปนึกถึงทฤษฎีหรืออะไร เอาที่เราชอบจาก reference จากหูฟังของเรา
To diss me, now they write letters cause they miss me. I never thought it could happen, this rapping stuff. I Was too used to packing gats and stuff. Now honeys play me close like butter play toast. From the Mississippi down to the East Coast. Condos in Queens, in dough for weeks. Sold out seats to hear Biggie Smalls speak. Living life without fear. Putting five carats in my baby girl ear. Lunches, brunches, interviews by the pool. Considered a fool cause I dropped out of high school. Stereotypes of a black male misunderstood. And it's still all good, uh.
Bangkok Invaders, Invaders.
And if you don't know, now you know.
อันนี้ผมพอใจในเสียงที่ระดับนี้แล้ว ผมโอเคแล้ว ก็ลองดูว่ามันต่างกันไหม เอาให้เห็นชัดๆเลยว่าใช้กับไม่ใช้เป็นไง อันนี้คือใช้ มันจะมีความนวล มีความอุ่นเพิ่มมากขึ้นไปอีก เนี่ย อันนี้คือไม่ใช้
What? Uh. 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 Lyrically, I. Uh. Uh. Check it out. Uh. Lyrically, I.
ลองดูนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสนุก ถ้าเกิดว่าคุณใช้ เอส คิว ไฟว์ รับรองว่าสนุกแน่ แต่นี่ผมยังไม่ได้ใช้ Hyper Bass เลยนะ ถ้าใช้ Hyper Bass นี่ต้องไปลองกับ System ที่แบบ full มากๆ จะได้รู้ว่า Sub Low มัน Low End มันไปได้อีกมากขนาดไหน หรืออะไรที่เราไม่ต้องการมันใช้ได้อีกเยอะ เพียงแต่ว่าเราดึงศักยภาพใน Mixer มันมาใช้ได้ขนาดไหน ขอให้สนุกนะครับ